นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะวันนี้ก็จะมาตามตัวเลขจากพี่ทัศน์อีกนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นก็เข้านะคะทั้ง
รอเลขโชว์คืออะไรเลขโชว์มันเก็บ แบบที่มันมาเป็นเก็บ เบอร์เสียก็เป็นแบบนี้
ทั้ง ทั้งเลขฝาโลงและก็อายุของคุณพ่อสุพีเนาะแล้วก็เลขความฝันของพี่ทัศน์ก็เข้านะคะ เข้าหมดเลยนะคะ ก็ที่บ้านรุนนี้ก็ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ก็วันนี้แอดก็เลยจะมาตามให้ต่องวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ทัศน์กันเลยนะคะ ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทัศน์
กำลังเรียนหนังสือ
นะคะ
เอากำลังเรียนหนังสือ
ครับ
อ๋อกำลังหัดเรียนบ่
เออตัวเลข ตัวเลขอายุพ่อของพี่ทัศน์แล้วก็ฝาโลงเนาะ
ครับ
เข้าตรงๆ
โอ้เข้า
โอ้เขาถูก ทั้งบ้านเลย
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยป่ะค่ะ
ทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ
ครับแต่
โอ้
อืม
แต่ถูกไม่เยอะคนละสิบก็บนล่างก็ยี่สิบบางคนก็ยี่สิบก็ได้สี่สิบ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็ไม่เกินนั้น
ก็ จ้ะก็ดี
จ้ะเพราะว่าบ้านนอกเราเนาะ
ครับ
ก็ซื้อประมาณนั้นนะคะ
ก็ดีที่ถูกเนาะ
แต่เขาถูกจริงๆ
ค่ะก็
ก็ส่วนตัวเลขความฝันที่พี่ทัศน์บวกลบอะไรก็เข้าเนาะ
เข้าจ้ะ
อ๋อไอ้บวกลบคือตัวนี้
จ้ะ ค่ะนั่นแหละที่พี่ทัศน์บวกลบให้ดูวันนั้นนะคะ
ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดก็คือแปดเจ็ดเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหกก็คือหกเจ็ดก็เท่าอายุครับอันนี้ผมออกในคลิปอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าอายุ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ออกไปแล้วรอบหนึ่ง
ออกวันนี้
ครับแต่
ค่ะแล้วก็เขียนไว้ข้างๆตัวเล็กๆให้ดูด้วยนะคะ
แต่ตัวนี้ ตัวนี้ท่านเขียนให้งดก่อนเดี๋ยวผมไม่เปิดเผย
ค่ะ
จ้ะ
งวดนี้จะให้เอาตัวนี้
งวดนี้ให้เอาตัวนี้แปดสองนะคะพี่
ครับ ครับแปดสอง
เอาไปสองไปเลย
ค่ะ
แปดสองผมก็เขียนไว้
ตัวเดียว
อืม
อืม
ไม่ต้องเอาเยอะงวดนี้เอาแปดสองไปก่อนเพราะยัง
จ้ะ
อืม
ยังไม่นอนฟัง
มีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ต้องรอโค้งสุดท้ายด้วยนะคะนี่
แปดสอง ท่านจะเขียนให้ แบบนี้
ค่ะ
สามสองไปสามแปดสอง
สามแปดสอง
แต่คนเขามองเหมือน สามสองสอง
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
หนูก็มองอย่างนั้นค่ะ
เขียนแบบนี้เลยใน
ค่ะ
เอาฐานมาเขียนและ
ความฝัน
เขียนในป้ายกระดาน
ค่ะอืม
ครับ
อืม
อันนี้ฟันงดก่อนแต่ผมให้ให้ตามคือให้ตามตัวนี้
ฝันงดก่อนเอา
ให้ตามตัวนี้ก่อนเนาะ
ตาม ตามแปดสองนะคะ
ครับ แปดสองตัวเดียว
แปดสองตัวเดียวเนาะ
ครับ งวดนี้มีมีสอง มีสองครับ
วันนี้มีสอง
มีสองอ๋อ
ครับเพราะงวดก่อนผมบอกว่ามีหก
ค่ะก็ก็มีหกจริงเนาะ
ครับ งวดนี้มีสองกับแปด
มีสองกับแปด
ครับสองตัวนี้ต้องมา
สามสามแปดสองบพิทัศน์เนี่ย
ครับสามแปดสองแต่ผมให้เอาแปดสองตัวเดียว
สามแปดสอง พี่ทัศน์ให้
อันนี้ถ้ามองแบบนี้มันเป็นตัวเลขไทยเนาะ
ครับ
เป็นสาม
สามสองสอง
สองสอง
ครับ
แล้วก็ทอพุทธเท่า เนาะ
ครับก็คือสามสามที่เขียนให้แบบนี้แหละ
เอาตามที่เขียนให้แบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมบอกว่าเลขสามนั่นบอกว่าเลขสาม
มันเป็นตัวอะไรเนาะตัวเลขสาม
อืม
ครับ
เอาเป็นเลขสาม
แต่แต่จะเขียนให้เหมือนก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขียนแบบนี้
อืม
ก็เห็นแบบนี้ก็เขียนแบบนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ ทำไมมองเอียงเหมือน
แต่แกเขียน
มองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เห็นไหมชัดไหม
ค่ะชัดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงผมอีกคือ
ใช่ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยเพราะว่าแอดมินไม่มีไมค์นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ แปดสอง
แปดสองนะคะตัวเลข
แปดสองงวดนี้อันนี้
เป็นความฝันของงวดที่แล้วเนาะให้ตามตัวนี้นะคะ
ครับ คือไม่คือเห็นลางๆแต่ผมไม่ไม่เล่าความฝันคือมัน
ค่ะเห็นลางๆอ๋อ
ยังไงก็ต้องต้องมาตัวนี้แหละเพราะงวดก่อนไม่ออก
ค่ะ
พอหลวงปู่จะบอกอย่างนั้น
ค่ะ ก็เดิน <laughs> เดินจนรอบแล้วนั้น
เดินจนรอบ
อันนี้ถ้าใครโทรมาหาผมไม่ติดเด้อเพราะโทรศัพท์ผมพัง
ค่ะ โอ้ค่ะ
โทรศัพท์ของพิทัศน์พังแล้ว
ครับ ครับ
โทรศัพท์พังแล้วนะคะท่านผู้ชม
แต่ใช้ ตัวเก่าก็จำเบอร์ไม่ได้ไม่รู้เบอร์อะไรดู
อืม ตัว
อืม
อย่างเดียว
ค่ะ
ดูอย่างเดียวเนาะ
ไม่รู้เขาทำยังไงให้เห็นเบอร์ ผมจำไม่ได้
โอ้แอดก็ทำไม่เป็นค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> เพราะตัวศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สองอันนั้น เครื่องมันแตก
ค่ะ
หนึ่งเมษางวดหนึ่งเมษาเนาะ
ใช้ไม่ได้เลยผมก็ ครับ
กับความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
ครับอันนี้ก็เห็นลางๆเมื่อคืนแต่ผมไม่ไม่เล่าดีกว่าก็เขียนให้เลยแบบนี้เลย
อ๋อเห็นลางๆเนาะ
ค่ะเขียนให้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะตัวเก่ายังไงผมก็ต้องดึงมาทุกงวด
จ้ะ
อืม
ครับ
เห็นเป็นลางๆนะคะแปดสองงวดนี้
ครับ
งวดวันที่หนึ่งเมษาหกห้านะคะ
ครับก็งวดที่ผ่านมาฝันว่าอันนี้เราย้อนหลังอีกนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรา
ฝันว่า ได้ยินคือตอนแรกก็เห็นพ่ออยู่ บนสูงก็จะมีก็ไม่นึกว่าหกเจ็ดจะมาสุจะมาบนเนาะ
ค่ะ
พอท่านอยู่ข้างบนจะมีบ้านแต่เป็นสีสีเงิน
ค่ะ
และมีทุ่งนาแล้วท่านก็นั่งแบบแบบที่ผมนั่งให้ให้ดูแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ไม่ให้ดูดีกว่า
ค่ะ
ครับ ก็เลยผมก็พูดว่าท่านมาจับหน้าอกนี้ก็เป็นหก
จ้ะ
ใช่
อันนี้ก็ได้เห็นคลิปอยู่ครับหน้าอกแต่ผมก็ไม่ตีเยอะ
อกก็หกเนาะ
ก็เลยได้ยินเสียงบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมเด้อเลขฝาโลง
ค่ะ
อะไรเนาะลืมแล้ว
อะไรนะ
แปดห้าศูนย์อะไรนี่แหละ
แปดห้าศูนย์
ครับ ให้ดูย้อนหลังนิดนึง
ค่ะดูย้อนหลัง
ค่ะ
ครับแปดแปดห้า
นะคะท่านผู้ชม
ห้า
ศูนย์
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
ครับ
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วมันศูนย์หกสาม
<laughs> คือที่จริงเลขฝาโลงผมก็เถียงในความฝันไม่ใช่เลขฝาโลงของพ่อนะศูนย์หกสาม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ได้ยินเสียงอีกที่หนึ่งบอกว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ด อันนี้ผมก็บวกลบคูณหารให้ดูเนาะผม
ค่ะ
ค่ะใช่
ก็ว่า
บวกวันนั้นค่ะ
ถ้าเขียนแบบนี้ถ้าเลขหลวงปู่จริงๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดจะต้องมีบวกมีลบ
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นดูในคลิปย้อนหลังได้เลย
ค่ะ
ค่ะดูดู
ดู
ผมผมเคย
ย้อนหลังได้เลยนะคะ
ดูได้เลย
ผ่าน
เพราะว่าพี่ทัศน์พูดแบบนั้น
ผ่านมาแบบนี้มาหลายงวดครับ ถ้าเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดก็คือแปดเจ็ด
ค่ะ
ถ้าเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหกเจ็ดก็คืออายุพ่ออันนี้ผมจำคำที่ผมพูด
ค่ะ
ค่ะ
ไว้
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ที่พี่บวกขึ้นบวกลงลบเนาะ
ครับ
เข้าสามตัวตรงๆเนาะ
ครับ ครับ แต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งมันมัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้หมด
ค่ะ
จ้ะ
แต่ผมก็เขียนเล็กๆแล้วผมก็บอกว่าเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเจ็ดเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหกเจ็ดถ้าถ้าเราตีเป็นสามตัว
จ้ะ
แต่ออกแล้วมันตีง่ายอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ผมก็ได้ตีตีไว้ให้แล้ว
ตีตีตี
ตีไว้แล้วรอบ
ครับแต่ข้างล่างนี้ผมไม่บอกว่าใครเขียน
ตีแล้วก็เข้านะ ค่ะ
งวดนี้ผมก็ไม่บอกว่าใครเขียนแต่เขียนเป็นเลขไทยแต่ผมไม่ไม่ได้บอกกับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครเคลียร์เนาะ
YouTube อันนี้ไม่บอกดีกว่า
ก็เห็นเป็นลางๆ
พี่ทัศน์พี่ทัศน์เห็นยังไงก็จะเขียนบันทึกไว้
เอามาแบ่งปัน
ครับ
หมด
ตลอดเลยนะคะบันทึกไว้ชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็งวดนี้ เบิกฤกษ์ก็คือแปดสอง
แปดสองเปิดฤกษ์นะคะ
ผมไม่ซื้อแปดสองตัวเดียวเลยครับเบิกฤกษ์
เบิกเบิกเลิกเนาะ
ครับ
อืม
วันนี้วันพฤหัสวันขึ้นสิบห้าค่ำแล้วก็วันดีด้วย
อืม
เป็นวัน
ครับแล้วผมก็เห็นนิดนึงก็คือ
วันพระใหญ่
แปดสองตามนี้
ตัวเก่านี่แหละ
ค่ะ
เลยเนาะ
ครับ พอเดี๋ยวบางคนเขาก็ว่าผมฝันอะไรทุกงวดผมฝันทุกวันครับถ้า
ตัวใหญ่
จริง
นอนหลับฝันทุกวัน
ใช่ใช่
ฝันฝันฝันจริงๆค่ะ
ครับ
ใคร
แต่อะ
แต่ฝันดีฝันไม่ดีอันนี้เราก็จะดึงออกมาถ้าเอ๊ะอัน
จะห้ามความฝันได้เนาะ
แล้วแต่ใครจำได้ไม่ได้เนาะ
นี้เป็นตัว ตัวเลขเป็นแนวทางเราก็ให้ไปแต่ถ้าไม่เป็นแนวทางผมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กับความฝันก็คือ
ครับความฝันก็คือความฝัน
ช่อง YouTube ทุกคนทุกช่องนะคะก็
ครับ
ค่ะ
ต้องมาตาม
ตาม
ครับ
เพราะว่าพี่ทัศน์เคยฝันได้ฝันแม่นเนาะ
เรา
ครับ
ก็ต้องมาตามความฝันนะคะ
ก็ตาม
ครับ
เอาก็ไปให้กับ
ก็
เอฟ ซี
เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านที่รอเนาะบางคนเขาก็รอ
ก็ไม่ต้องพูดนะคะว่าฝันอะไรทุกวัน
เพราะว่าอันนั้นก็อันนั้นเขาพูดเรื่องของเขาไป
อันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ว่าคือเราฝันแต่ผมจะเน้นแต่
จ้ะ
ที่มีตัวเลขคือบางทีอาจจะหลวงปู่อาจจะให้โชค คนที่ดูก็อาจจะมีโชคกับผมผมก็บอกไปแต่
ค่ะ นั่นแหละ
ให้ผมซื้อผมไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่หรอกขนาด
จ้ะ
จ้ะ
งวดผ่านมาก็
ก็ แบ่งปันไปเนาะ
ไม่เกินยี่สิบบาทก็ประมาณนั้นทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผมบอกหลวงปู่แต่ผม ไปบุกแต่หกสามอันนั้นผมบอกหลวงปู่จริงๆจุดธูปขอเข้ามาหลวงปู่บอกว่าผมขอซื้องวดนี้
ค่ะ
แต่ถ้าออกหกสามนี่ประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่น
อืม
ถ้าลอตเตอรี่
อืม ค่ะ
ครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ดใบแล้วที่บ้านอีก
จ้ะ ค่ะ
ไม่อยากให้ดูอายเขา
ไม่ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> ก็เลยได้ประมาณกับพี่เละก็ไม่ไม่เกินห้าสิบบาท
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะอืม
ครับก็ประมาณนั้น ก็ไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้
เดี๋ยว ค่ะก็มีรอบแรกแล้วก็ต้องมีโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับอันนี้ต้องต้องมีในความฝันช่วงสุดท้ายเพราะคืนนี้อาจจะฝันอีกทีหนึ่งเพราะเป็น
มาตามให้ท่านผู้ชมอีก ค่ะ
ค่ะ
วันพระ
เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะพี่เนาะ
แต่ถ้านอนหลับนะแต่ถ้านอนไม่หลับก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปฝัน
ค่ะ
ค่ะ
บางทีผมก็พูดตรงๆก็เครียดเครียดบ้างเพราะมันงานที่พ่อเสียก็นอนไม่อิ่มบ้างก็มี ปัจจัยที่ขาดเหลืออะไรหลายอย่างแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
เอฟ ซี แต่เรา ทุกข์ร้อนก็คือตัวผมเอง
จ้ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปบอก เอฟ ซี ให้สงสารส่งเงินอันนั้นไม่ใช่
ค่ะ
จ้ะ
อยู่ที่ เอฟ ซี จะ การุณาอันนั้นแล้วแต่
จ้ะ
แล้วแต่เนาะค่ะ
ครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าบอก
แล้วแต่แต่ เอฟซีเนาะ
จ้ะ
เลขถูกก็จะเรียกร้องท่าน
ค่ะ
อยู่ที่ท่านจะทำบุญหรืออยู่ที่ท่านจะให้
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ผมก็ไม่ได้เรียกว่าเออถูกแล้วให้ผมร้อยสองร้อยไม่ใช่
จ้ะ
อยู่ที่เราจะสร้างอยู่ที่เราจะท
ค่ะ แล้วแต่
ค่ะ
ำ
เนาะ
อันนี้
ครับถ้าทำบุญก็คือบอกผมว่าทำบุญแต่ถ้าให้ผมใช้ก็บอกว่าให้ผมใช้
ค่ะ
ผมจะได้เอามาวางถูกอย่างสมมุติว่าส่งมา
ค่ะ
หนึ่งร้อยทำบุญนะผมก็เอาไปถวายหลวงปู่แล้วก็ถ้ามีไลน์ผมก็ส่งไป
ค่ะ
คือเราต้องจิตใจบริสุทธิ์ถ้าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ให้ใช้เราก็อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือความฝันก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ก็ ก็เป็นแนวทางแปดสองงวดนี้เบิก
ค่ะ
แปดสองงวดนี้
เลิก ครับเบิกเลิกอันดับแรก
เบิกเลิกเนาะเบิก
เลิกเลิก
ครับ
เลิกรอบแรกเลยนะคะ
ครับแต่นี้จะฝันงวดก่อนแล้วก็เมื่อ
ต่องวดอีกนะ
ค่ะต่องวดด้วย
คืนมา เมื่อคืนมาเห็นปลางๆผมเลยมั่นใจตัวนี้แต่บอกว่า
โอ้เห็นลางๆ
อืม
ผมมั่นใจเท่าไรผมไม่บอกหรอก
เลย
ค่ะ
ค่ะแต่มั่นใจนะ
ให้มั่นใจตัวท่านเองที่ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
จะชอบซื้อ
ใช่ค่ะ
เรามั่นใจของตัวเองเนาะ
ครับถ้าชอบก็ซื้อไปถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านไปว่า คลิปตอนแรกคลิปตอนจบจะเป็นยังไงเราดูให้จบดีกว่าก่อนถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องดูรอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายด้วยเนาะ
ครับ ครับ
บางครั้งรอบแรกก็ให้เข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
บางครั้งอ่าโค้งสุดท้ายก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะ
ครับ ก็คือความฝันมันก็มีมีหลายช็อต
ค่ะต้องดูทั้งสองรอบเลย
ค่ะ
แต่บางทีอาจจะฝันเดิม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 ก็คือหลวงปู่จะให้เน้นตัวเดียว
โอ้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราฝันชุดหลังๆนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะถูกครั้งแรกแล้วผิดครั้งหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ ให้ให้ท่านไตร่ตรอง
ไตร่ตรอง
จ้ะแต่ตรง
ตัวเองดีกว่าครับถ้า
พิจารณา
ดูอย่างมี
ชอบเรา
ใช้
สติเนาะค่ะเนาะแล้ว
ครับ
วิจารณญาณ
ก็ใช้วิจารณญาณ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับแต่ไม่ใช่ว่าผมบอกแปดสองนี่ ขายที่ขายอะไรไปซื้อไม่ใช่คือเอาเอาตัวที่เราพอจะเล่นได้อย่าง
ไม่ไม่ใช่
อ่าถ้า
สมมติว่าตัวละยี่สิบยี่คูณยี่สิบก็ประมาณนั้น
ค่ะไม่อันนี้ก็ถ้าชอบก็ตามเนาะ
แต่ถ้าเรามั่นใจตัวเองก็อันนั้นก็แล้วแต่ท่าน
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ผิด
ถ้า
ผมก็
ถูกก็อย่าว่ากันเนาะพี่เนาะก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ ครับ ก็เป็น
ค่ะ
เท่านั้น
แนวทาง
ถ้าเราชอบเราก็ตาม
ถ้าชอบก็ตามอ่ะไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูนะคะเนาะ
ครับ
ไม่ดูได้ไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆค่ะ
พูดอย่างนี้เลย
แต่แต่แต่ก็อย่าเบื่อคนนี้เด้อเดี๋ยวไม่มีใครกวาดในกระท่อมละสังขาร
เนาะอย่าเพิ่งเบื่อพี่ทัศน์ก่อนเนาะ
ครับ พอ
ชอบก็ตาม
แล้วก็อย่าเพิ่ง
ช่วง
นะคะ
เบื่อแอดมีเดอร์นะคะท่านชม
ครับ เช้าเช้านี้ก็ประมาณ
ไม่ชอบก็ดูผ่านไปนะคะ
ประมาณสองชั่วโมงเฉพาะกวาด
ค่ะ
ก็ล้างห้องน้ำบ้างจัดธูปเทียนบ้างบางทีก็มีธูปใส่บางทีก็ไม่มีอันนี้ก็
จ้ะ หลายๆอย่างเนาะ
พี่ที่เคยส่งมาเราจะบอกว่าหมดแล้วก็เกรงใจท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาปัจจัย บางอย่างที่มีก็ไปซื้อ
ค่ะ
ครับแต่อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ขยะที่ท่านเอามาให้เก็บเป็นเป็นระเบียบหน่อยไม่ใช่ว่ามาทิ้งก้นบุหรี่ตรงโน้นตรงนี้ข้างในห้ามสูบครับผมบอกเลยห้ามสูบ
ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
อืม
เข้ามาข้างในห้ามสูบสูบข้างนอก
ค่ะ
ว่าพี่ทัศน์ก็ดูแลคนเดียวเนาะปัด
ครับดูแลคน
ค่ะเลย
กวาดคนเดียวนะคะ
เดียวพอดีแฟนก็
ปัดกวาดคนเดียว
เหนื่อย
ไม่ไม่ค่อยได้มาเพราะดูแลพ่อก็ประมาณสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้เขาฟักฟื้นก่อน
ให้เขาพักผ่อนเนาะเขาก็
ครับ บางทีขยะท่านเอาไก่มาแล้วก็มาโยนหน้ากระท่อมบางทีก็เอาถุงบนกระท่อมอันนี้ผมขอฝากจริงๆขอให้เก็บไปใส่ใน
เอา จ้ะ
ในถังขยะดีกว่า
ค่ะ
ครับอย่างน้ำหมากนี้ก็ขออนุญาตจริงๆ อย่าบ้วนน้ำหมากตรงกระท่อมหลวงปู่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอให้ไปข้างนอกดีกว่า
อืม จ้ะ
ครับก้นบุหรี่กับน้ำหมากเน้นๆ
น้ำหมากน้ำอะไรเนาะ
ก็
จริง
น้ำหมากก็ถ้าเรา
ค่ะน้ำหมากจะไปบ้วนข้างนอกนะคะ
ๆครับ
มาเคี้ยวข้างในเรา
เนาะ
ครับ
ก็เอาถุงมาใส่ด้วยเนาะ
ครับถึงแม้ว่าท่านมีอะไรยังไงก็ขอให้อมๆไปก่อนไปไปเอาไปข้างนอกดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ครับ อันนี้ก็แปดสองครับงวดนี้
ค่ะวันนี้เนาะ
ค่ะแปดแปดสองนะคะงวดนี้
สองตัว ครับอันนี้เอาที่ท่านชอบนะ
ค่ะ
ค่ะถ้าชอบก็ตามนะคะ
ผมก็ได้แค่เป็นแนวทางครับถ้า
ค่ะ
ไม่ชอบก็ผ่าน
ชอบก็จัดไป ถ้าไม่ชอบแต่ขอให้ดูคลิปให้จบดีกว่าครับไม่ใช่ว่าดูไป
ค่ะ
บอกเลขอะไรเอาทางที่ผมเขียนกระเวิงเลยเนี่ยถ้ามองไม่เห็น
ผมเขียนกระเวิงเลยนะคะ
ครับ
เขียนตัวใหญ่ๆนะ
กระเวิง
กระเวิงคำว่าตัวใหญ่
จริงค่ะบางท่านก็ดูไม่
ค่ะ
ครับ
จบเนาะแล้วก็มาถามตัวเลขนะคะ
ครับ เหมือนฟ้าโลงบอกว่า
ก็ให้ท่านดูให้จบนะคะเนาะ
ฟ้าโลงพ่อเป็นไรผมก็
ดูให้จบจะได้ดูว่าตัวไหนนะคะ
ชูป้ายอย่างนี้บอกศูนย์ หกสามแต่พอถามว่าฝาโลงอะไร หรือท่านไปแตะแตะเห็นปั๊บแล้วก็กดเอาอย่างอื่นขอให้ท่านดูให้จบดีกว่าครับคลิป
จ้ะ
ค่ะ
ก็งวดนี้
จ้ะ
ถ้าชอบเราก็กดไลค์ให้เขาด้วย
นะคะ
จ้ะ
ให้ต่องวดก็มีตัวดิชุดเดียวนะคะตัวเดียวแปดสองนะคะ
ครับ ครับ แปดสองครับ
แปดสองชุดเดียวนะคะต่องวด
แต่ถ้าชอบสามตัวเก้าแปดสองแต่ผมไม่เขียน
ถ้าชอบสามตัวเก้าแปดสองอันนี้
ค่ะ
ครับ
พี่ทัศน์บอกแต่ไม่เขียนนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพิทัศน์มากเลยนะคะ
ครับแต่ถ้าชอบผมไม่มีเบอร์โทรเด้องวดนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่
จ้ะไม่มีเบอร์โทรนะคะขอบ
ครับ
ะ
คุณค่ะจ้ะ
จำไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ